ไม่หยุดฝัน ปอป็อกบา ตั้งเป้าติดทัพฝรั่งเศสลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ปอป็อกบากองกลางป้ายแดงของโมนาโก ตั้งเป้ากลับไปมีชื่อติดทีมชาติฝรั่งเศสอีกครั้ง เพื่อไปลุยศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก มิดฟิลด์วัย สามสิบสอง ปี เซ็นสัญญา สอง ปีกับโมนาโก หลังก่อนหน้านี้ถูกลงโทษแบน สี่ ปี เพราะไม่ผ่านการตรวจสารกระตุ้น ก่อนโทษจะถูกลดเหลือ สิบแปด เดือน ซึ่งเจ้าตัวเผยว่ายังอยากได้โอกาสกลับไปรับใช้ทัพตราไก่อีกครั้ง แต่ยอมรับว่าเส้นทางยังอีกยาวไกลกว่าจะไปถึงจุดนั้น มันคือความปรารถนาของนักฟุตบอลฝรั่งเศสทุกคน ที่จะได้เป็นตัวแทนของทีมชาติฝรั่งเศส แต่ยังมีขั้นตอนต่างๆอีกมาก ป็อกบากล่าว ตอนนี้ผมอยู่แค่ขั้นตอนแรกคือการกลับมาลงสนาม และโชว์ฟอร์มให้ดีเสียก่อน ยังมีจุดที่ต้องทำให้สำเร็จ และคุณมีโอกาสทำได้ เพราะเรามีทีมที่ที่ยอดเยี่ยม ผมรู้สึกเหมือนเด็กที่ได้เซ็นสัญญาอาชีพครั้งแรก มุ่งมั่นและเต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน ผมมาที่นี่เพื่อช่วยโมนาโก และความปรารถนาของผมคือการกลับไปติดทีมชาติฝรั่งเศสอีกครั้ง เพื่อได้ลงเล่นในฟุตบอลโลกครั้งหน้า และให้ลูกๆได้เห็นผมลงสนาม